แล้วทำไมแบบว่าบอกว่าเหมือนบ้านเราเลยล่ะ
งาช้างนี่ไงแต่งาช้างบ้านเราผิดกฎหมายเห็นไหมงาช้าง
ไอ้ของจริงหรือของปลอม
ของปลอม โอ้ยเหม็น เหม็นกลิ่นยางผ้าใบ
โอ้ยเจ็บนะ
เอาเหรอ นี่เป็นเรื่องการอนุรักษ์สัตว์
โอ้จบไปแล้วที
ยังไม่ได้เดินเลยนะเนี่ย ไปเถอะไปยังไปยัง ไปดูไหม
ไปเถอะเหนื่อยแล้ว
ทำไมเหนื่อยง่ายกันจัง
เหนื่อยไม่เหนื่อย
เออ สำนักทรงอาจารย์ต่อว่ะเอ้ย
อะไรอ่ะ
นี่เห็นไหมสำนักทรงอะไร เด็กๆดูป้ายดิ
อาจารย์ต่อ
ทำไมต้องสำนักทรงอาจารย์ต่อ อาจารย์ต่อ5 ดาวเหรอ
อุ้ยงูดอง
เชื่อ
อ่านี่
เล่นอะไรกัน
นั่งอยู่นั่นนั่นนั่น เจอ
อันนี้ฮันนี่คิดว่าน่าจะเป็น เครื่อง